สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาเจอกับแอดมินอร่อยแบบบ้านๆนะคะ ก็จะมาเจอกับข้าวบ้านๆอาหารบ้านๆวันนี้มาในเมนูตามฤดูกาลเลยค่ะ ช่วงนี้ยอดฟักแม้วมีขายเยอะมากเลย ก็เลยมีเมนูยอดฟักแม้วผัดน้ำมันหอยมาฝากเพื่อนๆค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยวันนี้ก็คือยอดฟักแม้ววันนี้เราใช้อยู่ที่สามกรัมค่ะ สามกรัมวันนี้ซื้อมาในราคา สามกรัม ยี่สิบห้าบาทค่ะ และขั้นตอนนี้เราก็มาเด็ดยอดฟักแม้วกันค่ะ ก็เลือกเอาแต่อ่อนๆใบอ่อนๆนะคะ จะล้างก่อนเด็ดก็ได้หรือว่าเด็ดแล้วค่อยล้างก็ได้ค่ะ แล้วทั้งหมดมาเราก็ได้มาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือจะใช้เป็นกระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูวันนี้ใช้เป็นพริกแดงจินดา ใช้เป็นกระเทียมจีนค่ะ หั่นเป็นบางๆ ส่วนพริกแดงจินดาก็ใช้ประมาณ เจ็ดถึงแปด เม็ดก็ซอยๆเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ ติดแก๊สติดไฟ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้ว ก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปผัดลงไปเจียวค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะเจียวจะผัดไปสักพักหนึ่งก่อนค่ะ เจียวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าทั้งสองจะสุกแล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมา ถ้าใส่พริกเยอะหน่อยก็จะมีอาการจามนิดๆหน่อยๆนะคะ และเมื่อทั้งสองได้แล้วเราก็ใส่ยอดฟักแม้วลงไปค่ะ เทคนิคที่จะผัดให้อร่อยเลยนะคะ ฟักแม้วจะต้องมีความสดๆเด้งๆค่ะ ถ้าเกิดว่าเหี่ยวๆแล้วก็นำไปแช่น้ำแล้วก็ให้เขาเด้งๆขึ้นมาค่ะ แบบนี้เลย ต่อไปเราก็มาเริ่มปรุงรสชาติ เราจะใส่ซอสหอยลงไปอยู่ที่สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสประมาณหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวอีกหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายอีกประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสรสหมูอีกหนึ่งช้อนชา จากนั้นก็ผัดเลยค่ะ ผัดต่อผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ส่วนใครที่ต้องการความนัวๆของผงชูรสนะคะ ก็สามารถใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ พอผัดไปเรื่อยๆค่ะยอดฟักแม้วก็เริ่มจะสุกนะคะ จากที่เยอะๆเขาก็จะเริ่มหดลงมา ตรงนี้ไฟที่ใช้จะต้องใช้เป็นไฟแรงจัดๆค่ะ ผัดไปสักแป๊บหนึ่ง ยอดฟักแม้วก็เริ่มสุกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ส่วนน้ำก็ไม่ต้องใส่น้ำอะไรลงไปแล้วค่ะ เพราะว่ายอดฟักแม้วเนี่ยเขาคายน้ำออกมาก็จะมีน้ำที่พอเหมาะแล้วก็พอดีค่ะ ได้แล้วเสร็จแล้วเราก็มาจัดเสิร์ฟกันค่ะ เมนูประมาณนี้นะคะ ก็จะรับประทานกับข้าวต้มกุ้ย หรือว่าจะรับประทานกับน้ำพริกก็ได้ค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้สำหรับคนที่ไม่รับประทานเนื้อนะคะ ก็เป็นอาหารที่ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับคนที่รับประทานมังสวิรัติค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำยอดฟักแม้วผัดน้ำมันหอยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับคลิปนี้แล้วก็หวังว่าจะถูกใจทุกคนนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าถูกใจและชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ